มีหลายคนนะครับอยากให้รีวิวว่าเราจะอ่านฉลากอาหารเสริมเนี่ยอ่านยังไงแล้วทำยังไงให้รู้ถึงว่ามันดีหรือไม่ดีพิจารณาด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราลองมาอ่านฉลาก แพนเต้นะโปรตีนรสชาไทยตัวนี้กันพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราดูที่หน้าปกก่อนนะครับว่า สินค้าของเราเนี่ยเขาใช้คำเคลมหรือโฆษณาที่หน้าปกเนี่ยว่าอะไรบ้างอันนี้เขาบอกว่ามี กรดอะมิโนถึง 9 ชนิดโปรตีน 30 กรัม แล้วก็ BCAA นะครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิกรัม แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกเนี่ย1สกู๊ปนะของเขาคือ 30 กรัมของได้โปรตีน 30 กรัม สกู๊ปครึ่งเนี่ยได้ถึง 45 กรัม ถ้ากิน 2 สกู๊ปเนี่ยได้ 60 กรัม แล้วก็ส่วนผสมนะ vegan food 100% โอ้ เป็นแบบพืช 100% นะชาไทยตัวนี้เขา co กับ แบรนด์ ชาตามือด้วยนะ แล้วก็มีบอกว่าใช้สตีเวียไม่กระตุ้นอินซูลิน โอ้เรียกว่าคอนเซปต์แบบดูดีมาก ซึ่งถ้าเราหมุนมาด้านหลังนะ เราจะเจอนี่นะครับ ฉลากโภชนาการ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ฉลากโภชนาการเนี่ยเขาบอกว่า 1 ช้อนตวงนะ 47 กรัม หมายความว่าถ้าเขาตักอาหารเสริมตัวนี้นะมา 47 กรัม คุณจะได้รับ แร่ธาตุเนี่ยสารอาหารดังนี้ ก็คือคุณจะได้ไขมันเนี่ย2 กรัม ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวนะทั้งหมดเลย 2 กรัมนะครับ แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยไม่มี ซึ่งไม่น่าตกใจอยู่แล้ว เพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่พบในพืชนะ ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยถึงจะมีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็โปรตีนเนี่ยได้ 30 กรัม แต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นจาก สาร 1 ช้อนตวงก็คือ 47 กรัม นอกนั้นก็จะมีคาร์โบไฮเดรตด้วยนะครับใยอาหารแล้วก็น้ำตาล เพราะฉะนั้นสูตรนี้ไม่ได้เหมาะกับคนที่ทานคีโตนะ คีโตเนี่ยก็คือเป็นคนที่ ไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเลย ตัวนี้จะมีคาร์โบไฮเดรตนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีวิตามินอยู่เล็กน้อยนะ วิตามิน B1 วิตามิน B2 เหล็ก โอเค อันนี้ก็จะคุณก็จะสามารถดูได้นะว่าในสิ่งที่คุณทานเนี่ย ได้รับสารอาหารอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเรามาดู ingredient นะ คือเราจะดูอันนี้อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องบอกก่อน มาดูข้อมูลโภชนาการอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูส่วนประกอบด้วย คุณจะเห็นอะไรที่แบบตื่นเต้น ก็คือส่วนประกอบแรกนะครับ เขาจะแยกเป็น 2 ส่วนประกอบนะ ส่วนประกอบแรกก็จะเป็น active ingredient ก็คือเป็นเรียกว่าสารสำคัญอ่ะและอีกส่วนหนึ่งก็คือสารไม่สำคัญ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี้ยมันจะส่งผลต่อ ฉลากโภชนาการทั้งคู่เลย ถ้าใครไม่ทราบนะครับ อันแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่โปรตีน 5 ชนิดนะ ก็เป็นโปรตีนถั่วโปรตีนอะไรต่างๆเนี่ย 29,000 มิลลิกรัมก็คือ 29 กรัมนั่นเอง นอกจากนั้นก็คือน่าจะเป็น BCAA นะครับ ก็คือลิวซีน ไอโซลิวซีน แวลีน ก็คือส่วนนี้นะครับ ใส่มาประมาณ 1.5 กรัม เพราะฉะนั้นรวมๆกันตรงนี้มันได้ 30 เนี่ยรวมๆกันในส่วนประกอบ 3 ในส่วนประกอบสำคัญเนี่ย30 กรัม แต่อย่าลืมว่าช้อนที่เขาวัดเนี่ยคือ 47 กรัม เพราะฉะนั้นมันหายไป 17 เท่าไหร่ 17 กรัมถูกไหม เพราะว่า 47 ลบ 30 มันจะเหลือ 17 กรัม 17 กรัมเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนประกอบที่ไม่สำคัญ ตรงเนี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นว่า สารเพิ่มรสชาติเนี่ยไกลซีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนเนี่ยก็คือเป็นbuilding block หรือเป็นส่วนประกอบ basic ของโปรตีน เพราะนั้นถ้าเราใส่ไกลซีนเยอะเนี่ย ถ้าเราใส่ไกลซีนจำนวนมากนะครับ สมมุติ 10 กรัมนะ มันจะไปขึ้นในช่องโปรตีนนะ มันจะไปขึ้นในช่องการตรวจโปรตีนตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้จากโปรตีนเนี่ย โปรตีนตัวนี้นะที่เขาใส่ไป มันอาจจะเป็นค่าของไกลซีนก็ได้ อาจจะเป็นค่าของไกลซีนก็ได้ ซึ่งตรงนี้เขาไม่บอกว่าไกลซีนที่เขาใส่มากี่กรัม อันนี้มันก็คือเป็นโปรตีนเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่โปรตีนที่ เรียกว่ามันเป็นโปรตีนที่ราคาถูกที่สุดอะไกลซีนนะ มันเป็นโปรตีนที่ราคาถูกที่สุด นอกนั้นก็จะเป็นสารจับตัวเป็นก้อนอันนี้ธรรมดานะครับ ต้องใส่อยู่แหละ เพราะถ้าไม่ใส่มันจะเป็น ก้อนๆนะ สารทำให้คงตัวนะครับ อะไรต่างๆ สารให้ความหวาน อันนี้เขาใช้สตีเวีย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาใช้ผงสำเร็จรูปชาตรามือนะ แล้วก็แต่งกลิ่นธรรมชาติ แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ก็ ไม่แน่ใจว่ามีสีด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าใส่สีหรือเปล่า เพราะจริงๆมันอาจจะเข้ามาใน Instant Thai Tea ชาตรามือเนี่ย แต่ว่าพอมันรวมปุ๊บเนี่ย มันก็เลยไม่ต้องบอกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่เป็นคำถามสำคัญเนี่ย เวลาซื้อโปรตีนเนี่ย มันต้องดูก่อนว่าโปรตีน 30 กรัมเนี่ย มันมาจากโปรตีนแหล่งไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราพูดถึงเวย์โปรตีนเนี่ย เวย์โปรตีนมันก็จะเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะ ก็คือมีกรดอะมิโนเนี่ยหลายตัว และบางตัวเนี่ยก็ส่งผลต่อกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเรากินไกลซีนเยอะๆเนี่ย มันอาจจะเป็นโปรตีนที่ไม่ได้ช่วยทำให้กล้ามเนื้อหรือว่า ในผลที่เราคาดหวังอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า แต่มันใส่เพื่ออาจจะ อย่างที่เขาบอกนะครับ เพิ่มรสชาติหรือเป็นการลดต้นทุนก็ได้ เพราะว่า ไกลซีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่ราคาถูกที่สุดในทุกกรดอะมิโนนะ ไม่ว่าจะเป็นลิวซีน ไอโซลิวซีน แอลแวลีน พวกนี้ตัวพวกนี้นะครับ มีราคาค่อนข้างสูงกว่าไกลซีน แล้วก็ BCAA เนี่ยก็มีผลว่ามันช่วยสร้างให้กล้ามเนื้อเนี่ย ฟื้นฟูเร็วขึ้น สร้างกล้ามเนื้อมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการอ่านข้อมูลโภชนาการเบื้องต้นนะสำหรับคนที่พิจารณาสูตร คือเราจะมาดูข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะมาดูข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้โหโปรตีน 30 กรัมเยอะมาก ต้องไปดูด้วยว่าข้างในเนี่ย โปรตีนเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ โปรตีนเกิดจากอะไร เพราะบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราคาดหวัง ว่าให้มันเกิดขึ้น แต่มันเกิดจากส่วนอื่นหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้มันเป็นคำถามนะ ผมไม่ได้ไปชี้ชัดนะครับว่าเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเรารู้ว่า ในช้อนของเขาเนี่ย 47 กรัม ไอ้ตัวสูตรที่สำคัญเนี่ย 30 กรัม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย 17 กรัม ซึ่ง 17 กรัมมันอาจจะมาจากผงรสชาติก็ได้นะ ผงรสชาติ เพราะว่าพวกผงชงดื่มอ่ะ มันก็ต้องใส่รสชาติในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเพื่อให้มันออกรสออกชาติแล้วก็สามารถทานได้อร่อยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ อ่านฉลากโภชนาการเบื้องต้นกับสินค้าจริงที่มีอยู่ในตลาดนะที่โชว์ให้ดูนะครับตัวนี้